พี่พี่
พระ
พี่ชื่ออะไรครับ
อ่าผมอาจารย์พิชาติ
โอเคครับผม
อาจารย์พิชาตินะฮะ เฟซบุ๊กชื่อพระสมเด็จสยามตรงๆเป็นภาษาอังกฤษก็เข้าไปแล้วก็
นี่ นำพระมาให้ลุงพลกับป้าแตนนะครับ
จะมีคลิปจะมีคลิปพระสมเด็จวัดคางกับดนตรีไทยมีสองอย่างก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้แต่ผมไม่ใช่คนขายพระนะสะสมเฉยๆนะฮะ
โอ้
เป็นความรู้ของผมผมเป็นอาจารย์มหา
ของดีนะครับ
เป็น
ลัย
ครับเป็น
องค์นี้เป็นพิมพ์หลวงศิษย์ฮะเป็นพิมพ์หลวงศิษย์
พิมพ์
หลวงศิษย์หลวงศิษย์พิการ ตอนนี้ก็อายุร้อยห้าสิบปีอัพตอนนี้ก็อายุร้อยห้าสิบปีอัพส่วนองค์นี้เนี่ย
โอ้ร้อยห้าสิบปีนะครับ
องค์นี้เป็นพิมพ์พิมพ์ทั่วไปฮะเป็นพิมพ์ใหญ่รุ่นยุคปลายนะฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ก็ไม่ต้องพูดถึงราคาหรอกนะเหยียบแสนเลยเหยียบมาแต่ว่าให้เฉยให้เฉยนี่
โอ้เหยียบแสนนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็ไม่ต้องพูดถึงราคาหรอกนะเหยียบแสนเลยเหยียบมาแต่ว่าให้เฉยให้เฉยนี่แหละ
โอ้เหยียบแสนนะครับผม ราคาเหยียบหลักแสนหลักล้านนะครับนี่
ครับก็
นำให้ลุงพลกับป้าแตนนะครับ
ก็ให้คุ้มครองขอให้ชนะทุกอย่าง
พุทธังอะไร ต้องให้ต้องต้องท่องก่อนนะพุทธังอะไรทามีไหมไม่ต้องไหม
ไม่จำเป็นฮะ
อ่
อ๋อ
อยู่ที่ใจเราฮะอยู่ที่ใจเราแต่แต่ว่าท่องชินบัญชรได้
ายกมือใส่หัวเลยเนาะโอเค
อาจารย์นำพระมาให้ลุงพลกับป้าแตนนะครับ
ก็ มอบถูกใจก็ให้เลย
พอดี บังเอิญพอดีเจอลุงพลที่ร้านซ่อมรถพอดีครับ
ต้องทำบุญบุญร่วมกันแหละเนาะเพิ่งได้มาเจอกันเนาะ
แต่ที่ให้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยราคาหลักแสนนะครับ ราคาหลักแสนเลย
ก็บ้านอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆนี่แหละ
อ๋อบังเอิญนะครับ
ก็เห็น
ผมเจอพอดีเลย
อาจารย์มหาลัยราชภัฏเนาะ
ก็